สวัสดีครับผมมารับเทพเจ้าครับผม <laughs> เทพเจ้า อาไม่ไปเหรอ่ะ
ไปอีกงานหนึ่งครับ
ฮะ
อาไปอีกงานหนึ่ง
โอ้โห
แยกแบ่งกันไปครับ
งานชุกจริง
ได้แก้วซีเคนะครับ
ไหนดูดิ
นี่เชิญตัวนี้เลยครับเชิญตัวนี้นะ
นี่นะครับผม
โอ
ครับ
กดแล้วผมมีโค้ดส่วนลดให้ครับ
้
ผมมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ
เออ
อันอันอันนี้คือคือใครมาเขียนเล่นไว้วะเนี่ย
เออพวกผมไปเขียนกัน
ตุ่มบิน
ฟอนต์เยอะแยะเนอะไม่อ่านอ่านตุ่มบิน
เออตุ่มบิน ยิ้มให้ฉันหน่อยขี้หึงเล็กน้อยแต่คอยรักแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอากู ไอพี่ตูนรอที่ปั๊มแล้วเดี๋ยวมีนไปด้วย
อ๋อพี่ไปรถพี่ตูนเหรอ
อ่าไม่
อ๋อไม่ลงมาตรงรถ
มีนเอาโตโยต้าขาวเข้าไป ยี่กังยี่กังยี่กัง นี่เราอยู่กันสวัสดีครับ ออฟฟิศ ohana นะครับกำลังจะเดินทางไปงานแถลงข่าว วันปล่อยเสือครั้งที่ห้านะครับ อ่าแนะนำเมนูหน่อยครับ
ครับผมของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปตาม character นะ
นี่แรนดอม
โอ้มองมองไม่เห็นเลย
อะไรที่โหลดอะสดชื่นมันบ๊วย ก็คือที่โหลไงก็คือบ๊วย
โอ้ย อ๋อ
สดชื่นจริงๆเลยเชียร์ของพี่มินจะเป็นอ่า clean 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 หน่อยเป็นมัทฉะมัทฉะมะพร้าว
เฮ้ยโห
อ่าแล้วก็
เอ้ยกินเมนูไอมีนนี่หว่า
โอ้ยเดี๋ยวดิผมผมแนะนำอื่นกันดิ
ไม่ต้องแนะนำแล้วอ๋อ โทษโทษโทษ
เอ้โชกาชาโก้อ่าชาผสมโกโก้
อ่า
อันนี้ไตหยีปักจูเป็นอ่าออกแนวเครื่องดื่มชูกำลัง ผสมน้ำผล
อ๋อ
เปรี้ยวซ่าเปรี้ยวซ่า
ไม้หน่อย
ถ้าไอคนขี้เมาไอ้คนขี้เมาคนขี้เมา
ใช่เน้นสดชื่น
เออเออ
อันนี้บิกกี้ดิฟเป็นเอาเหมือนโอริโอปั่น
อ๋อ
ผสมนม อันนี้ของมิวสีนุยซ่า
สายหวานสายหวานสายเขียว
ใช่สีนุยซ่านี่ที่อะไรไม่รู้มั่วๆผสมเครื่องดื่มชูกำลัง เอาแน่นอนไม่ได้
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ของดิวเป็นผลไม้รวม
อ๋อนี่เป็นผลไม้รวม
ใช่ใช่ดิวเป็นผลไม้รวม
โอเคเอาอะไรพี่
นี่อันนี้หมดไม่เหลือ
อันนี้อะไร
นี่ลูกค้าเข้ามารอกันเต็มไปหมดแล้ว
ครอบครัวหน้าครับ
อ๋อ
อันนี้ก็หมดแล้ว
ไอ
อันนี้
เหลือแต่เมนูปั่น
แรนดอม
ไอไอไอมีนไอมีนไอมีน
อ๋อมีนไม่มีน
กดเลย
แล้วยังไง
กดก่อนพี่
กดก่อนพี่
เลือกระดับความหวานได้เลยจ้า
ปั่น
หวานน้อยหวานน้อยหวานน้อย
หวานน้อยหกสิบ
หวานหวานจุบจุบจิบเลยจุบจิบ
จุ๊บจิ๊บเลย ตลอดนะ
อ่า เอ เอฟ ซี มา มารอกดน้ำนี่น้ำตู้นี้ขายดีที่สุดเลยเนี่ยมึงนะ
ตอนนี้ rare item คือแก้วนะพี่
กรุณากรอกหมายเลขแปดหลัก
เหรอ
และยืนยัน
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
อ่ะอันนี้โค้ดส่วนลดเฉพาะออฟฟิศผมได้เหลือสามสิบบาท
จ่ายเงินแบบไหนดี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาโค้ดไปแจกเขานะ
เออ
ถอยก่อนถอยก่อน
ตัดโค้ดออกเลยนะ
เออ
นี่ตู้โอฮาน่ามีเฉพาะที่นี่เหรอ
เฉพาะตู้ที่มีลายเท่านั้นพี่ ส่วนเมนูกับแก้วอ่ะมีทั่วประเทศครับ
อ๋อ
นี่
รอรอ
เก็บเงินทอนไว้ใช้ครั้งถัดไป หรือรับเงินทอนตอนนี้ดีคะ อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
นี่
ผมจะเรียบบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ เฮ้ยโทษพี่
โอ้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  อะอะไรวะเนี่ย
อันนี้ความสะอาดของตู้พี่
นี่ต้อง สะอาดเกินดูจากสภาพก็รู้แล้วว่าว่าสะอาดเกิน
อย่าลืมรับเงินทอนด้านล่างนะคะ
ดูจากลายแล้วปรับปรุงด่วน
รับฝากับหลอดไหมจ๊ะท่านต่อไปคิดเครื่องดื่มไปแล้วสั่งได้เลยจ้า
เออ อ้าวถัดไปถัดไป
เครื่องดื่ม
โอ้
ฟังดีๆเป็นเสียงเป็นเสียงพวกเรานะพี่เสียงพวกผมนะ
จริงป่ะ
เสียงที่กดอ่ะ
นี่มึงได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย
เอาได้ดิ
ได้เหรอ ก็ว่า
ใช่จะมานั่ง
ตั้งแต่มาตั้งแต่มาถึงไม่พูดไม่พูดแต่เรื่องตู้อย่างเดียว
สวัสดีครับผมนี่คือเต่าบิน
เอ
จะดื่มอะไรดีครับวันนี้
อเสียงไอ้อาร์ม อ่ะ เอฟ ซี มากดไม่ได้อยากกินน้ำอยากได้แก้วนะ มาแล้วครับ
เรียกกู
นัดเที่ยงนะเนี่ยนี่มันสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย
คนขับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมซ้อมขับ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เอาไม่รู้ว่าถ่าย
เชิญครับเทพเจ้าครับเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยเปิดประตูให้ลูกเขยด้วยเหรอไม่ใช่
โอ้โห
เปิดประตูให้ลูกเขยอีกแหละ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
ครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เออแล้วกูแล้วกูไปไงครับ
ว่างขึ้นฝั่งนี้
แม่งจะ
เดี๋ยวเท่านั้นที่นั่งได้ฮะ
แม่ แม่งจะขับซะแล้วไม่ได้มันเป็นไซส์เฉพาะกิจเดี๋ยวติดพุง
ไม่ไอ้ป้องดูขาไอ้ป้องกับระยะห่างดินี่ ไม่ได้แน่
อ่ะไปเชิญเชิญเชิญ อืม ยางแบนเลยอ่ะ
ไปเสาวรีครับพี่ ไม่ใช่แท็กซี่
เสาลีครับ
สวัสดีอ่ะ
เสาลีครับ
เออ
วันนี้เราเดินทางสู่งานแถลงข่าวนะ
ครับผม
ครับ ปล่อยเสือครั้งที่ห้า
และเพลงจะเข้ากับรถอะไรขนาดนั้นนะ
เมื่อไหร่โอน่าจะซื้อรถเมกันเนี่ย
สปอนมีอยู่แล้วนี่ในอนาคต
เหรอ เฮ้ยจริงไหม
หลายคันเลย
หลายคันด้วยว้ายตายแล้ว ปัจจุบันนะยังมีเด็กๆที่เรียกพี่ว่าลุงเบิ้มมาหลอกหลอนอยู่
นี่ลูกชายสองคนนะครับ
เอารถ เอารถเอารถให้สบอนเอารถให้เทพเจ้า เอารถให้บิทเทิล
นะครับ
เอฟ ซี ทำงานดีมากนะ
แล้วตอนนี้มาเล่นโป๊กกันด้วยนะตะบอล
โอ้
บิทเทิล
หน้าวีก็ได้ครับผมไม่เกี่ยงเลย
เฮ้ย
สองล้าน
จิ้มถูกซะด้วย ถูกคันซะด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกับพี่ตูนอเมริกังแล้วก็ อ่าเดอร์มีน
ครับ
วันนี้เดอร์มีนเอารถรถเขาไปลองด้วยในเมืองอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
นักข่าวคนเร็วทั้งออฟฟิศอะที่โอน่ะ
ไปอ่างทองถามเปิ้มเลย
ออกไปยัง
ไปอ่างทองว่าไงแม่ควร
ตรงไหน
ชมหน้า ชมหน้าคนถูกหวยสิบสองล้านครับ
มาปั๊มนับเหรอ
วันนี้เลี้ยง
เรียกแล้ว
เลี้ยงร้านที่สิบสามเพราะไปสิบสองล้านปิดหมดเลย
ไปหมดเลย
โอ้
สรุปไปไปรออยู่นู่นนะพี่
รอตรงไหนล่ะ
กำลังออกไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวเจอที่ปั๊มเนี่ยหอของ
ยี่กัง
เด็กญี่ปุ่นหัวใจอเมริกัน
ใช่ เขาบอกว่าเขาเป็นยี่กังนะ
เอาเป็นวัดลูกครึ่งระหว่าง
อเมริกันกับญี่ปุ่น เออ เป็นยี่กังยี่กัง
แล้วอย่างนี้จะมีเยกังไหม
เยกัง เยอรมันกัง
เยกัง เยกัง
เยกัง อ่ะ ดูยี่กัง เออเดอะมีนบ้านดำโตโยต้าขาวนะครับ ครับ design by ลุงตูนนะ Uncle ตูนนะครับ
Save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องเครื่องคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรบที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่แลกไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน
ใจกลางเมืองหลวงครับ อยู่กันที่ Hard Rock Cafe ครับ สวัสดีครับพี่เฮง
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับพี่
วันนี้เรามาแถลงข่าวครับงานวันปล่อยเสือ
ปล่อยเสืออีกแล้ว ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่
ครั้งที่ห้าครับ
ว้าว
นี่ก็จะสนุกขึ้นมันขึ้นนะครับ
ปีนี้โซนอเมริกังนี่มีน้องๆ โอฮาน่ามาแจมด้วยนะครับ
น่ากลัวมากตัวนี้หลุดเข้าไปนะครับ จะไม่ได้ออกมา เจอพี่ตูนกอบนะครับ
ใครอยู่ข้างพี่ตูนไม่ต้องกลัวโดนแกล้งพี่ ใครอยู่ข้างพี่ตูน
เพราะว่าอะไร
เพราะพี่ตูนเนี่ยตัวแกล้งเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวติดตามงานแถลงข่าวนะครับ งานปล่อยเสือครั้งที่ห้านะครับ โอ้
อย่างเดียวมาหนึ่ง
มา
Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it.
ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดปีเครื่องของคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรบที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่ได้ไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next tip for YouTube YouTuber YouTuber American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it Yeah! Work save money buy a car customize it. Customize it. Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it.
รับเกียรติจากทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าในปีนี้นะฮะจะสร้างความ
จะครบฐานแล้วนะฝั่งนั้น
ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยแต่รับรองว่ามาก
จงมันดี จงมันดี
เมาดี
เรามีอะไรแบบว่ามาบอกพี่
เมาที
ชนบ้างคะพี่สโน
ขอแบบต้อนรับเต็มๆสักทีหนึ่งได้ไหมฮะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นกับการแถลงข่าวนะครับ
I have ticket
เราพวกเราไม่ได้อ่อนข้อให้ครับ
เป็นไงครับ โอ้โห
ขนลุกเลยอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
ใบเดียว
โอ้โห
วันนั้นวันนั้นเบนซ์พี่เบิ้มบอกอยากไปฟังแผ่นเสียงสักหนึ่งแผ่น
อะไรนะ
กลัวเลยกลัว
ผู้หญิงผ่านมาแล้ว
จะถึงบ้านอยู่แล้ว เลี้ยวอีกแล้ว
เลี้ยวซ้ายยูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่ใช่ไหมนี่
มติเป็นเอกฉันท์ครับ
พี่หนอนพี่หนอนพี่หนอน
นี่กูชี้อยู่เนี่ยกูชี้เนี่ยชี้นิ้วกลางด้วยอีกแต่
ลืมตาดูดิ ลืมลืมตาดูดิ
พี่หนอนพี่หนอนไหม
โอ้จะถึงบ้านอยู่แล้ว
พี่หนอนพี่หนอน
ครับ
พี่หนอนชวนมา พี่หนอนชวนมา พี่หนอน
เราเขียน
พี่หนอนพี่หนอน
พี่หนอนแหละ พี่หนอนแหละดูทุกคนเลย